เผยให้ใครดูนะ พญาเสือโคร่งว้าวมาตั้งแต่ อะไรของจริง อะไรกันนะ คู่ชกผม ต๋องสีนิลนะครับผมวันที่สิบเก้าที่ไฟต์คลับไทยแลนด์นี้นะครับ อ่านคอมเมนต์แล้วงุนหงิดของจริงเดี๋ยวหายบ้าแน่อะไรแน่โอ้โห ผมยังดูไม่ออกเลยของจริงของจริงคืออะไรอ่ะช่วยจัดให้ผมหน่อยพี่เอ็ม พี่เอ็มฝากซ้อมมาดีๆนะผมอยากรู้ว่าของจริงมันคืออะไรนะครับพี่ผมยังนอนอยู่เลยนะผมไม่ได้ซ้อมอะไรมากเลยเนี่ยดูดิ พี่เอ็มยังไม่เคยเห็นลูกบ้าผมเลยโอ้ยมีเยอะนี่วิชานี้ยังไม่เคยเลยเนี่ยต๋องเหมือนต๋องดูไว้เลยนะดูนะนี่ไม่เคยไปเผยให้ใครดูนะ พญาเสือโคร่งว้าวมาตั้งแต่ ฝากด้วยนะครับพี่เอ็มฝากซ้อมมาหนักๆนะโอ้โห เดี๋ยวหายบ้าแน่อะไรมั่งแหละอ่านคอมเมนต์มาไปดูกันเยอะๆนะครับวันนั้นน่ะ อยากเห็นผมโดนน็อกไปดูกันเยอะๆนะวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้นะครับที่พระรามสองนะเออไปดูกันเยอะๆ โอ้ยชิวจัดเลยอืมนี่ นี่นี่ นี่ต่อยกับมวยพี่เอ็มผมไม่ต้องทำอะไรมากเลยเนี่ยซ้อมอยู่บนเตียงเนี่ยสบายเลยเออ นะยังไงฝากดูด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับซ้อมมาหนักๆนะครับพี่ต๋องนี่เอาตรงนี้นี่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  รักนะ